ครับเรามาต่อคลิปที่หกนะครับในการสร้างภูมิคุ้มกันต่อนะครับ กรณีเด็กที่ได้รับนะ เลือดหรือผลิตภัณฑ์ของเลือดนะครับ จำเป็นจะต้องเลื่อนนะการรับวัคซีนนั้นไปนะครับถ้ายังไม่เกินสามเดือนเพราะฉะนั้นเลื่อนออกไปอย่างน้อยสามเดือนจึงสามารถรับผลิตภัณฑ์ของเลือดได้นะครับเพราะการได้รับเลือดหรือผลิตภัณฑ์ของเลือดจะนะอาจจะได้รับ แอนติบอดีมาด้วยพอเราให้ ภูมิคุ้มกันไปนะมันก็ทำลายระหว่างแอนติบอดีกับวัคซีนนะครับวัคซีนนี้จะเป็นแอนติเจนนะครับถ้าเกิดการทำลายกันมันก็จะไม่ทำให้กระตุ้นให้ร่างกายสร้างแอนติบอดีขึ้นมาเองนะครับ ดังนั้นใน ช่วงสามเดือนหลังจากที่รับเลือดแอนติบอดีจะมีผลต่อวัคซีนทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนลดลงนะครับ เชื้อ เอ็ม เอ็ม อาร์ นะเป็นเชื้อมีชีวิตมีอาการข้างเคียงภายหลังจากฉีดวัคซีน ห้าถึงสิบสอง วันจะพบว่ามีไข้ต่ำๆได้นะครับและมีผื่นขึ้นได้ไม่จำเป็นต้องรักษานะครับ ผื่นและไข้ก็จะหายไปได้เองนะครับ ตุ่มหนองที่เกิดขึ้นนะฮะจากการฉีดวัคซีน บี ซี จี ทำยังไงนะครับ มันจะเป็นตุ่มสีขาวซีดๆนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกแล้วก็กลายเป็นตุ่มแดงแล้วกลายเป็นหนองนะครับภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนตรงนี้ต้องทำอะไรไหมต้องใส่ยาไหมห้ามใส่เลยนะครับถ้าหากว่าตุ่มแตกนะครับอ่ะมันดูสกปรกมันให้ใช้สำลีชุบน้ำต้มสุกเช็ดทำความสะอาดแล้วแล้วก็รอให้แผลหายไปเองนะครับ ทีนี้มาดูนะฮะเรื่องของการเก็บวัคซีนนะเรื่องของการเก็บวัคซีนและการรับวัคซีนล่าช้านะครับ กรณีที่ได้รับวัคซีนล่าช้านะครับ เมื่อพบนะครับพบเราให้อะไรนะฮะให้ ดี พี ที เอช บี นะ ฮิป แล้วก็ โอ พี วี นะ ไอ พี วี เอ็ม เอ็ม อาร์ บี ซี จี นะครับ บี ซี จี นะครับ ในช่วง หนึ่งถึงหก เดือนเอ้ยหนึ่งปีถึงหกปีนะครับแต่ถ้าหากว่าเกินตั้งแต่หกปีขึ้นไปหรือเจ็ดปีนะฮะตั้งแต่เจ็ดปีขึ้นไปนะครับ เดือนแรกที่พบนะฮะจะเป็น D เล็กแล้วนะ ทีธนัทนะฮะ ดี ที นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็น โอ พี วี ไอ พี วี เอ็ม เอ็ม อาร์ บี ซี จี เพราะฉะนั้นตัวนี้จะต่างไปนะครับ ดี ที กับ ดี ที พี เอช บี ฮิป นะครับนะฮะในกรณีที่อายุต่างกันนะครับ ทีนี้ ครั้งที่สองครั้งที่สองตอนหนึ่งเดือนนะฮะก็เป็นการกระตุ้นนะเป็นการกระตุ้นตัวนี้ก็โอเคนะฮะไม่ไม่ค่อยนะแต่ว่า ข้อสอบจะออกตรงเนี้ยเดือนแรกนะเดือนแรกที่เจอนะครับว่าเราจะสตาร์ทอะไรนะครับทีนี้ของการเก็บวัคซีนนะการเก็บวัคซีนนะครับนะจะเห็นว่าวัคซีนนะฮะ โปลิโอนะโปลิโอนะที่มีชีวิตเอาไว้ข้างบนเลยนะ บี ซี จี นะ บี ซี จี มีชีวิตนะครับ เจ อี มีชีวิตนะครับ เจ อี ชนิดมีชีวิต แอล เอ เจ อี นะเป็นมีชีวิตนะ เอ็ม เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์ นะโรตาไวรัสพวกนี้เป็นวัคซีนมีชีวิตเราเก็บไว้ข้างบนนะเก็บไว้ข้างบนนะครับ ดี ที พี โอ พี วี นะฮะ เอช บี นะ เอช พี วี นะเอาไว้ข้างล่างนะฮะตรงกลางนะครับพออันดับสุดท้ายเนี่ยอันสุดท้ายเลยเนี่ยเราก็ให้ไว้ ดี ที นะฮะ ดี ที นะ เจ อี นะ เจ อี ไอ พี วี ไอ พี วี วัคซีนตัวตายนะครับ flu นะฮะ ฟลูเอนซ่านะครับ rabies นะฮะ rabies วัคซีนนะไว้ข้างล่างนี่นะครับวิธีการเก็บวัคซีนครับก็คลิปนี้ก็ จบไว้ตรงนี้นะครับนะตรงนี้นะครับ คลิปต่อไปเป็นคลิปที่เจ็ดเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของการดูแลเด็กป่วยแล้วนะครับ